ช่วงเคล็ดลับกับพี่นก สนับสนุนโดยโครีซีรั่มครีมหน้าเด้ง ทุกคำถามมีคำตอบครับกับช่วงนี้เคล็ดลับกับพี่นก ผมอยู่กับคุณประภัสสร มันทุตริยา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องโก้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ
พี่นกครับสัปดาห์นี้คำถามจาก twitter dot com slash โครีซีรั่มของเราก็มีคำถามมาเช่นเดียวกัน
ว่า
นะครับว่ามีปัญหามากเลยเกี่ยวกับรูขุมขน รูขุมขนใหญ่มาก ใหญ่จนบางทีแบบว่าเดินไปที่ไหนเนี่ยคนมองไปมองมามองแต่รูขุมขนเรานี่แหละจนอายเขินมีวิธีทำให้รูขุมขนมันชีดหรือมันเล็กกันได้ไหม
อาย
ใช้มาหลายผลิตภัณฑ์แล้ว ก็แบบว่ายังไม่ได้ผล
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะท่านผู้ชมน้องโก้เราต้องทราบก่อนว่าปัญหารูขุมขนกว้างเนี่ยเกิดจากอะไร
เกิดจากอะไรครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะปัญหารูขุมขนกว้างเนี่ยเกิดจากสอง สองสาเหตุใหญ่ๆเลย
อันแรก
อันแรกเลยเนี่ยก็คือสภาพผิว
ครับ
นะคะ ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมัน
ครับ
หรือค่อนข้างมันเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างเป็นพิเศษ
อ๋อ เพราะว่าน่าจะมันเยิ้มรูขุมขน
ใช่
ใหญ่ด้วย
แล้วพอรูขุมขนกว้างใช่ไหมคะ ผิวก็มันด้วย ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิว
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสิวเซียน สิวอักเสบ หรือสิวอุดตัน
ครับ
แล้วพอเสร็จแล้วพอเกิดสิวก็เกิดการคันมือ
แกะบีบ
แกะบีบเค้นบีบนวดทุกอย่างปิดอ้อกมา
โอ
ถ้าถ้าเกิดสิวเม็ดนั้นใหญ่ รูขุมขนก็จะขยายกว้างขึ้น
ยิ่งกว้างไปกันใหญ่
แล้วถ้ารักษาไม่ดี
เป็นรอยแผลเป็น
มันก็จะเป็นรอยแผลเป็นแล้วรูขุมขนนั้นก็จะขยายกว้างออกไปอีก
โอ้โห เรียกว่าลุกลามจากแบบว่าน้ำผึ้งหยดเดียว
นะคะ
นิดนึงแล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ค่ะน้องโก้แล้วส่วนอีกอันหนึ่ง
ครับแล้ว ครับสาเหตุที่สอง
อันนี้คือทุกคนพบกันหมด
นั่นคือ
อายุ
คืออายุสูงขึ้น
พอว่าเราอายุมากขึ้นใช่ไหมคะน้องโก้อายุเรามากขึ้นเนี่ยการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินในร่างกายเราก็จะเสื่อมลง
ครับ คือ
อายุมากขึ้นก็สร้างได้น้อยลง
ผิวเด็กๆดูละเอียด พอโตนิดนึงเริ่มหยาบนิดๆแต่เริ่มอายุมากเนี่ยโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
เริ่มแบบเป็นแบบเห็นชัดเลยว่ารูขุมขนมัน
จะขยายขึ้นโดยธรรมชาติ
ใหญ่มาก
เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินในร่างกายเราตามผิวเราเนี่ยถูกทำลายไปหรือว่าเสื่อมสภาพลงตามกาลเวลาสภาพแวดล้อม
ครับ ตามกาลเวลา
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เรามีวิธีไหม
เราก็ต้องมีวิธีในการดูแลตัวเอง
ครับ
นะคะสองวิธีที่ปัจจุบันเขาใช้ในการรักษาเกี่ยวกับปัญหารูขุมขนกว้าง
ครับวิธีแรกครับ
อันแรกเลยเนี่ยเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการกระชับผิว
ครับ
นะคะในผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด แต่ในกรณีที่ท่านผู้ชมเนี่ยมีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างมากๆ
ครับ
ก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์
ครับ
เพราะว่าอาจจะต้องช่วยในเรื่องของเทคนิคสมัยใหม่ในการยิงเลเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องโก้
อืม การยิงเลเซอร์นี่ก็ไปช่วยกระตุ้น
ค่ะการสร้างคอลลาเจน
นะครับทำให้ สร้างคอลลาเจนจากภายใน
แล้วก็อิลาสตินใช่แล้ว แล้วก็แต่ทีนี้เราก็ต้องเลือกสถานที่ด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ย
ครับ
มือใหม่หัดขับ ยิงใช้ความร้อนหรือว่าความแรงเนี่ย
ประสบการณ์
มากเกินไปเนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้เกิดผิวด่างขาวได้ในการยิงเลเซอร์นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้น หมดปัญหาเรื่องรูขุมขนปรากฏว่าเจอผิวด่างขาวอีกก็จะเป็นเป็นปัญหาที่หนักใจต่อไป
แล้วบางคนไปยิงเลเซอร์เลเซอร์กันเนี่ย บางทีหน้าไหม้นะ
ใช
คือด้วยความแบบว่าประสบการณ์ของคนที่ยิงบางทีอาจจะแบบว่าไม่ไม่ชำนาญนะครับ
่
ยิงไปยิงมากลายเป็นได้แผลเป็นมา
จริงๆเนี่ยมีเคล็ดลับบอกน้องโก้นิดนึง
ครับนั่นคือ
ไหนๆเราพูดถึงเรื่องรูขุมขนกว้างแล้ว แล้วก็พูดถึงเรื่องการยิงเลเซอร์แล้วนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่ไปยิงเลเซอร์มานะคะเอ่ออยากจะบอกต่อว่าในกรณีที่ท่านผู้ชมไปยิงเลเซอร์มาเนี่ยนะคะในช่วงสัปดาห์แรกของการยิงเลเซอร์หลังจากยิงแล้วเนี่ยอย่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของ whitening
อืม เพราะผิวมันก็ยิ่งแบบว่าระคายเคืองได้ง่าย
มันจะไปกระตุ้นใช่ มันจะไปกระตุ้นแล้วก็จะทำให้เกิดปัญหาผิวต่อไปได้ กลายเป็นว่าจะยิงให้ขาวก็เลย
ไปกันใหญ่
ดำกว่าเดิมใช่แล้วค่ะ
นะครับ และถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะไปปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณกับพี่นกไปที่บูธโครีซีรั่มได้ที่ไหนบ้างครับ
เอ่อที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ เมเจอร์รัชโยธิน เมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัล โคลี่ซีเครตค่ะ
หรือว่าจะเป็น call center โทรมาหาพี่นกที่เดียวรู้เลยว่าอยู่ใกล้ที่ไหน เบอร์อะไรครับ
ง่ายๆเลยไม่ต้องไม่ต้อง Google เลยนะคะที่หมายเลขนี้เลยค่ะ
ครับ
ศูนย์ สอง ห้า ห้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หก สาม หก สาม ค่ะ
ครับ หรือว่าจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โครีซีรั่ม ดอท คอม หรือจะเป็น Twitter ของผมก็ได้นะครับ Follow กันเข้ามา ถามมันเข้ามา เดี๋ยวส่งให้พี่นกเนี่ยช่วยตอบทุกคำถามนะครับ ที่ twitter dot com slash coryserum ครับ หรือจะเป็นทีมงานนะครับของเราตอบคำถามแบบว่า เรียกได้ว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กกันแบบทันทีทันใดเลยที่
ค่ะ
Facebook นะครับ facebook dot com slash coryserum fb ครับจำไว้ให้แม่นเลยนะ แล้วก็แอดกดไลค์กันเข้ามานะครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำครับ Cory Place พระรามเก้าซอยห้าสิบเอ็ด
เสื้อผ้าพิธีกรนะคะ Cory Secret Future Park รังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัลค่ะ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ กับรายการกลเม็ดเคล็ดรวย by โก้ธีรศักดิ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ